มันบอกคักคุยเนาะบ่เคยเห็นมันบอก
ฮะ
เห็นมันบอกอีน้อมห้ากรนี่
ตัวไหน
อันสามหนึ่งสี่ก็ยังออกสิบสี่ตรงๆเลย
แม่นบอก
อือเออ
เจ้าก็ได้ซื้อหลายครั้งแค่เอาเจ้าเจ้า
ก็ซื้อตัวซื้อทุกเจ้า
แม่นบอก
เลขสามตัว
เจ้า
ตัวละร้อย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกกัน
นั่นล่ะ
เมียเศรษฐีบอก
บอกห้าก้อนตอนเมียมา
บัดนี้เจ้าไหนเพิ่นจะมาบอกกันนั่นข่อยคือบ่ได้เบิ่งคลิป
โอ้ยตอนไม่ได้ลงชีตอนมาหาก่อน
บ่ไอ้เศรษฐีนั่นแหมเพิ่นมาหาหลานตอนไหน
เอาก็มาวังกับมึงก็ยังอยู่
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่
ฮะเอออยู่กับไผนอกับป้าจอม
เออแล้วเป็นจังไดบัดนี้เพิ่นคือได้บอก
อ่า
เจ้าคือสิอิหยังแบบคือ
ปาดไปเห็นคลิปนี่ก็เบิ่งเลยมันหอบบ่บอก
เออ มันบอก
เอออันเศรษฐีน่ะบ่บอก
เออ
มาเบิ่งคลิป
คือบอกคักบอกแน่เหรอติ
ปาดบอกคักบอกเนี่ยเอ้าเมื่อนั้นคือยังเห็นยืนเกลออยู่ทางผุนกับป้าจอมอยู่แต่ว่าบ่ฟังบ่
ยืน ยืนอยู่พี่ บ่แล้วเนาะเพิ่นถามเองนี่นั่น
โอ้ยบอกสัตว์คักแม่เกิดมาแต่ยายถามแม่ถามยังบอกยากแม่นบ่เพียสิได้
เพิ่น เออ เออ
อันนี้เศรษฐีบอกแม่
ครับ
เออ
คำเดียวถามคำเดียวบอกเลยบัดนี้บ่ได้ยินเว้าอันซัดๆว่าซั่น
เออ
ชอบหกห้า
เออ
อืมครับ
หกยังก็หกเจ็ดห้าบอก
นี่ เออหกเจ็ดห้า
ป้า
บาท
ป้าเขามาอยู่ของลูกไปไหม
พวกนี้คือบ่ลงคลิปเศรษฐีบางในเห็นได้หน่อยๆนึงมันก็บ่ทันได้ดังเนาะ
แม่นบอก
ได้สองพันเก้านึงแต่พ่อสอบุบบับ
ป้าสองมันเก้ากับไหลตัวหัน
ว้าย
เพิ่นเพิ่งเปิดซ่องไหม
มื้อนั้นเพิ่นมาคนเดียวบ่ครับช่อง
มาคนเดียว
อ๋อแล้วมาพ้อกับปอเปียะอยู่บ้าน
มาพ่อมาพ่อก็ถามหลานหลานก็บอกง่ายง่ายเกิดมาบ่เคยเห็นบอกง่ายป่านนี้ก็เลยมักแห้ง
ไม่ได้ด่วน
ครับถามหลานว่าจั่งใดคือจั่งว่าหลานบอกง่าย
อันเลขออกตัวใดว่าซั่นคุณน่ะเพิ่น
เออ
ครับ
เฮ็ดคลิปมาเบิ่งคลิปอันนั้นให้แน่
อ๋อครับผม
อืม
โอ้นี่บ่ที่ว่าคลิปถามหลานน่ะ
เออมึงเออนี่ล่ะมึงจะเว้าให้เบิ่ง
ครับผม อ๋อ
เดี๋ยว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 มึงไหม
อ๋อครับผม
อ่า อืม
อ๋อ
เจ้าซื้อเท่าไหร่แล้วแม่ป้า
ซื้อ
เจ้าไปหาซื้อมาเลยบอก
บ่
เนี่ย
ป๊าด
ปิด
ครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถามแม่ป้านี่ล่ะ
โอ้ตายเออกระถามยังไงบาทนี่ก็ไปซื้อก็บ่มีไปซื้ออีเจ้าก็
<laughs>
เออ
ว่าตรงกันกับเลขบอกพี่ข่อยยังฟันได้คักเจ็ดหาว่าซั่นซื้อมาแม่ข่อยซื้อก้อนเจ้าพุ่นว่าซั่น
บอก
ไผฝันอันนี้ผู้ใดฝันอีกเที่ยหนึ่งนี่
นั่น
อันของอันอีอีอีเตียว
อ๋อครับ
ของอีเตียว
ไอ้แฟนช่างเต่านะครับ
เออแม่มุตตะแนวนั่นล่ะ
แม่มด Channel ฝันอีก
ข่อยยังซื้อก้อนเจ้าพุ่นนึกเจ็ดหาเอารุดรุด
แจก แจกแจกหัว
มันบ่เคยบอกจักเทียว่าซั่น
หกเจ็ดห้าบ่ครับ
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
มันบอกชัดๆเลยมา
โอ้ยไปถาม ปุ๊บบอกปั๊บบัดนี้อันว่าบ่ได้ยินบอกพูดใหม่พูดใหม่นี่แหมเห็นบ่อยู่ในคลิปเนี่ย
บ่ ครับ
อันกะก้มมา ชอบ หกเจ็ดห้าว่าซั่นพูดใหม่อีกเว้าสัตว์คักอีหลีแหม
บ่
หกเจ็ดห้ามันก็เว้าอีกสามรอบคุณแหม
บ่
ย่างหน้าตาเซยบ่มีว่านั่นบ่ได้ถามยากเลยแหม
ครับ
ถามเท่นึงก็บอกตรงๆบัดถามอีกบัดสองบอกว่าว่าฟังบ่ชัดนั่นแหมเศรษฐีว่าฟังบ่ชัด
ครับ
ก็ตอบอีกสองรอบอันบัดนี้ก็สอบหกเจ็ดห้าบ่มันก้มมึงตะลึงโทรศัพท์บัดนี้อันไม่ได้ยินนั่นนี่มาเบิ่งอยู่นี่นี่ก็ได้
ครับ
อันนั้นพูดใหม่พูดใหม่สั่นเศรษฐีว่า หกเจ็ดห้า
<laughs>
บ่เคยบอกคักเออ บ่เคยบอกคักป่านนี้แม้แต่ว่าซื้อเอาเลย
ครับ อ๋อ ครับ
สี่ห้าหมื่นแล้วบัตรเลขสามตัวซื้อ สามเจ้าเจ้าละร้อยคูณร้อย
อืม ครับผม
ห่วยว่าเป็นสี่เจ้าหรอบ่
อ้าว คันแม่นถูกก็สิได้หลายตัวนี้แม่ป้า
กันถือก็ได้หลายเด้
บ่
ว่ามันเบาเอากันถือสิได้หลายเด้สี่ร้อยพุ่นละคือว่าหลายสี่เจ้าแหม
ป๊าด นะครับ หกเจ็ดห้าเนาะ
หกเจ็ดห้าแหม
ครับ
เว้าสัตว์กับสัตว์ป้าดเอามากในถามจังไหนจังบอกถามมันก็บอกรถแล้วว่าซั่นเศรษฐีว่า
เพราะปกตินี่ยายถามแม่ถามนี่บอกยากเดะครับ
บอกยาก
อ๋อ อันนี้
ก็เบิ่งเบิ่งแล้วว่าบอกยากแม่นบ่
ครับ
บาดนี้ยังห้านั่นอะไรน่ะลูกไผ่มาเนี่ยกับเศรษฐีน่ะมาถามเอาเงินให้ร้อยนึงบอกเลย
ครับ ครับ
ที่แรกสามหนึ่งอ่าไม่ใช่ หนึ่งสี่มันว่า
ครับ โอ้ งวดที่ออก หนึ่งสี่ แต่โดน
เออมาดอกหนึ่งสี่น่ะถามถามถามก็บอกเลยคืออีนอนถามนี่
ๆ พู้น ครับผม ครับผม
อันนี้กันกับเศรษฐีนี่คนมาใหม่ถามบอกเลย
อ๋อ ครับผม
เศรษฐีถามซ้ำสามเทียก็บอกสามเทียแหม
ครับ
ป้าดก็บอกง่ายแท้
ช่องเศรษฐีเนาะครับเนาะ คันผู้ใดอยากฟังเสียงให้เข้าไปเบิ่งในช่องเศรษฐีได้
เออ อืมซ่องเศรษฐีนั่นล่ะ
นะครับผมเศรษฐีบ้านนอก Channel นะครับผม เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ฝากไว้อีกจักช่องหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าบางครั้งก็บ่ได้ไปนำกัน บางครั้งก็ไปนำกันพี่น้องนะครับผม
อืม
เอา นี่ครับ หกเจ็ดห้า ที่เพิ่นบอกเนาะพี่เนาะเนาะครับเนาะ
หกเจ็ดห้าโอ้โอ้อ่อนซ่อน
ครับ คันผู้ใดอยากเบิ่งอยากชมก็เข้าไปเบิ่งได้เลยพี่น้องนะครับ
อ่อนซ่อนมันเว้าสัตว์อ่อนซ่อนมันถามง่ายบอกง่ายกว่าสิอันนั้น
ครับ ครับ อันนี้ก็ฟังจากปากของคุณยาย
ก็ต้องถือต้องถือคันเว้าง่ายปานนี้ต้องถือ
นะครับ ครับผม
เอ้ยแม่นบ่แม่ถาม
ครับ
ยายถามเว้ายากว่าซั่นเพียสิตอบให้แม่นบ่
ครับ ครับ
มันก็บ่ถือค่านี่มันเว้าง่ายคือบอกสิบสี่นั่นแหม
อืม ครับผม
อุ้ยเว้าง่ายปานนี้ป๊าด ฟ้าวหาซื้อเลย
ครับผม
ซื้อเบิดกูเจ้าเลยกันบ่ถือกันสิรู้
<laughs> เอาละครับผม แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะแม่ป้า
อันถือสามตัวนี่บ่โอ้ยแจกอยู่
ครับ ครับ
จุลพันธ์หลุดพี่น้องอยู่หลอดนี่
บ่ ให้แจกดอลลาร์นำบ่นี่ <laughs> ครับผม
โอ้ยแจก แจกเบิด
เดี๋ยวแจกดอลลาร์นำเด้อ
แจกให้เบิดพี่น้องนี่
ครับผม
กันมีคันถือกันตั้งสี่ร้อยเนาะสี่เจ้าเนาะ
อ๋อ ครับผม
ร้อยคูณร้อยเบิดบาทนี่ซุ่มนั่นสามหมื่นสองหมื่นหมื่นหนึ่งไปสั่น
ครับ
ว้าย
อืม
ลองเบิ่งซั่นแล้ว
ไปว่าจัดไว้หมดทุกเจ้าตัวนี้
บ่ จัดไว้เบิดทุกเจ้าตัวบ่เคยบอกง่ายจักเที่ยเนาะ
ครับผม
เนาะบอกเปียเนาะ
ถามอีลูกถามอีลูก
ครับ เอาเอาน้องปอเปี๊ยะอยู่นี่พอดีปอเปี๊ยะ
เปีย
มาถามหน่อยเร็ว
ถามถามเร็ว
ลุงรอนถามหน่อย
บ่บอก
เร็ว
จ้างก็บ่บอกเชื่อโลด
บ่บอกพี่น้องนะครับผม
ว้ายเศรษฐี
พอเศรษฐีถาม
อันถามกับน้าน้อมป้าน้อมเพิ่นถามนี่โอ้ยบอกง่ายว่าซั่น
ท่านบอก
งวดก้อนน่ะสิ
งวดแท้ก่อนสิบสี่นี่บ่ถามก็บอก
ครับ
เออ
อันนี้คือกันถามเพราะว่าเว้าไปมาหน้ามาหลังแหม
ครับ
เว้าออกมาเลยแหม
บอกแต่คำเก่าบอกแต่เลขตัวเก่า
เออถามอีก พูดชัดๆสิก็พูดไม่สามเทีย
ครับ
ที่หนึ่งก็ซัดพอแห้งแล้วได้ยินชัดแล้วบาดนี้ก็ก้มดินเท่านั้นพูดไม่ ชอบ
อ่ะปอเปี๊ยะมาบอกหน่อยแล้วนี่ปอเปี๊ยะอยู่นี่
หกเจ็ดห้า พูดใหม่สิไม่ได้ยินพูดให้ฟังชัดๆเจ
นี่ครับผม ตอนนี้กำลังห่วงเหรียญ
เศรษฐีว่าเนาะอ๋อ
ครับ
หกเจ็ดห้าว่าไปเองสิแม่อู้คนซ่อน เว้าไง
ครับปกติแล้วนะครับที่บ่ค่อยบอกง่ายๆเนาะครับผม
หลีกให้เด้อสาธุสาธุค่ะมันบ่ใครบอกง่ายๆคิดว่ามันต้องสิบอก
คันบอกก็คือถามย้ำแล้วย้ำอีกอะ
คนมาอยู่
ถามสามเที่ย
บอกแน่บ่บอกแน่นะครับ
เอออันนี้บอกง่ายเลยบอกแล้วก็ได้เงินไปซื้อขนมมันสิแบวน้ำแม่นั่น
ครับผม ครับ นะครับผม
เขาก็ถามว่าแม่ให้
เจ๊แดงสิแต่งตัวไปใส่บุนี่เอาเจ๊แดงแต่งตัวไปใส่ครับมื้อนี้
เฮ็ดที่หยังล่ะเฮ็ดหนังสั่น
อ่าเฮ็ด ย้อม
เฮ็ดที่หยัง
นี่นี่
เฮ็ดที่หยัง
ย้อมผมย้อมผม
เบิ่งเมื่อวัดไทยเฮาไทยกี่ให้
ย้อมผม
ครับ
คุณแม่เออ
เพิ่นไปหาหมอเพิ่นเป็นโรค
จ้ะใครนั่งกินครับท่านผู้ชม
ครับ ไอ้โรคประจำตัวเพิ่นนะครับ
เอ
หาหมอเพิ่นเป็นตัวโรค
มันจะว่าพ่อโรคขึ้นมาโรค
ต่อเออต่อเปตัวทำปีซื้อดอกเอา หก
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้านะครับท่านผู้ชมเอา
ครับ
ป้าเจ๊แดงกับเจ๊เดียนกับมันดอลลาร์คือบ่ไปเอาคลิปว่าซั่นบอกอีมดเอา
แม่นบอก
ครับ
อีมดกะวางเสียนโอ้ยเอามาแล้วอัดต้อนจังไดว่าซั่นมันได้บ่เอาถ้าแม่นเอาเขาได้
ครับ
เนาะมื้อนี้ต้องได้หลายหมื่นเศรษฐีซ่องน้อยๆนี่
แม่นครับแม่น บ่มีไผเห็นเนาะเศรษฐีต้องน้อยๆเศรษฐี
อืม ซ่องน้อยๆได้สองพันเก้า
เศรษฐีเองก็
เศรษฐีบ้านนอกชาแนล
เศรษฐีบ้านนอก Channel เข้าไปติดตามได้เลยเนาะ
ที่แรกสอง สองพันอันซื้อๆอันนั้น
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาถามหลาน
บาทขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนี่ว่าจะขึ้น
ครับ
ขึ้นมาได้ สองพันเก้า ละเบิ่งหมู่บ้าน
ครับ
พุ่นน่ะอ่
โอ้
แต่กี้ได้หน่อยๆ
า
คนเบิ่งเพิ่นหลายอยู่ตัวนี้
นึง แต่กี้ได้สองพันห้า
แม่น
สองพันเจ็ด
ครับ
ย่างอยู่ตั้งหลายมือ
ครับ
ค่ะ
บ่ขึ้นว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
บัดมื้อเช้ามามาเบิ่งเอาขึ้นได้
อ๋อ
สองพันเก้า แล้วว่าซั่น
ครับ
ป้ากันเว้าสัตว์ปานนั้นบ่ซื้อก็พูดไปแล้วเนาะ
เนาะ
ครับ
โอ้ย
ผู้ใดเห็นคลิปเขาก็จะกระซื้อเนาะเพิ่นเคยให้โชค
อืม ไปซื้อน้ำไผก็ยั่งเบิดเนาะบ่มีผู้ใดรู้จักเจ้
เอาย้ำอีกที่แม่ป้า
คันเจ้แดงกับเจ้เดียนประกาศลง YouTube บ่เด้อกันว่า
ครับ ครับ
ว้ายดังอีก
กันว่าดังไปเบิดกันว่าได้หลายอีมดคือกันอีมดมันว่าเพิ่นหน้าลงแล้วอันไปซ้ำอีหยังแล้วว่าบ่ได้
แม่น แม่น
ครับ
ท่านนี่มีไผลงอยู่เนาะ
บ่ฮู้เด้ครับนี่คันฮู้นี่พากันมาถ่ายทำนำแล้ว
เว้ย ที่แรกว่ามันเสียงดอนล่า
แม่น
ครับบ่
บัดเนี่ยก็เสียงข่อยแล้วเสียงเสียงคือเสียงดอนล่าแต่ถามถามรอบนึงเป็นเสียงมันจำได้อยู่บัดนี้เว้าถามเที่ยรุ่นเลยเป็นเสียงแหบๆเอ้า
บ่ ครับ อ๋อนะครับมาแอบถ่ายคนเดียวตัวนี้เศรษฐี
แม่นอีหยังคือเป็น อืมแล้วก็บ่เว้า
แม่นแม่นเหมือนเพิ่นมา
ครับ
บ่เว้าให้คนฟัง
เพิ่นมาอยู่ เพิ่นได้ไปถามหลาน
เรียนตะกาวก็ไปจอมก็อยู่นี่แต่ว่ามันสิได้ยินอยู่
เออ เพิ่นเลยมาถามหลานมั่งอยู่อยู่ข่อยอยู่กินเขาอยู่หุ่น
อืม เอาบ่ฟัง
บ่ได้ฟังกันเนาะ เพิ่นก็มาล่อเล่นนำเด็กน้อยเนาะ
บ่ได้เว้า ครับ
เพิ่นก็มาล่อเล่นนำหลานหลานเพิ่นถามเลขหลาน
ว้ายถามก็บอกปุ๊บหลุดไงบ่
แม่น
ครับ
ได้ถามยาก
บอก
ครับอืมนะครับเอาหกเจ็ดห้านะครับเนาะ
สาธุให้บอกให้จ้าจ้า
ครับผมหกเจ็ดห้านะครับผมท่านผู้ใดอยากชมคลิปน้องปอเปียเว้านะครับ
จ้า
ขอไปติดตามได้ทางช่องเศรษฐีบ้านนอก Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางพี่น้องนะครับพิจารณาเป็น
ค่ะ
เอาหนึ่ง
แนวทางนะครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ
เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับผม
เนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้เดือนสกาล่าเนี่ย
เดือดสกากับสายฟ้าพารวย และก็ดอลลาร์
ดอลลาร์ Channel ครับผม
ให้ เอฟ ซี โชคดีครับเรียกปอเปียะเนาะค่ะเนาะ
จ้าคันถือคือ
ครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่
สิดัง
ครับผม
ะ
สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับผมครับ
จ้าสวัสดีจ้า เห็น